ฤทธิ์วิชชุม่วงบทที่33ทะลวงมวลค่ายกล เนียมอซอรู้สึกอาจอั้นใจแงนหน้าอ้าปากหมายส่งเสียงกู่ร้อง พลันเห็นเงาร่างสีครามผ่านวูบมือเรียวงามข้างหนึ่งปิดปากเนียมอซอไว้ เนียมอซอรู้สึกมือขาวผ่องนุ่มนิ่มกลิ่นหอมรวยรินโชยกระทบนาสิก ความขุ่นข้องสลายคลาย และเห็นนงครานผีเสื้อมรกตยกมือปิดปากตนเพ่งมองจ้องหน้าตนเขม็งนิ่งต้องโอบกอดนางไว้อย่างลืมตัว นงครานผีเสื้อมรกตไม่ขัดขืนดิ้นรน เพียงกล่าวอย่างแง่งอนตีตีหรือท่านไม่เคยได้ยินชนชั้นอาวุโสบอกว่า ยามอยู่ท่ามกลางยอดหิมะภูเขาน้ำแข็งห้ามไม่ให้ตวาดว่าด้วยเสียงอันดังไหนเลยกู่ก้องได้เกรงเกรงเนียมมอซ้อมีโทสะหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวเสียงนุ่มนวล ลองคิดดูด้วยพลังการฝึกปรือของท่านในปัจจุบันหากส่งเสียงกู่ดังยาวนาน ยอดหิมะน้ำแข็งส่วนที่อ่อนร่วนถล่มทลายลงต่อให้เราสองมีฝีมือสูงเยี่ยมกว่านี้ ก็ไม่อาจหลบรอดจากภัยพิบัติธรรมชาติได้ เนียมอซอโอบอีเจเจสกรานโฉมกับอก เห็นริมฝีปากแดงอิ่มเอิบรูปกระจับยามเผยอพวยพุ่งลมหายใจหอมกรุ่น เผยเห็นฟันซี่เล็กๆขาวสะอาดถึงกับคิดใคร่จุมพิตรับขวัญ ยามกระทันหันจับจ้องมองปากน้อยๆอย่างเสื่องซึมเศร้ามิได้สดับฟังว่าอีเจเจกล่าวว่ากระไรบ้าง นงครานผีเสื้อมาเกาะเห็นซ้อตีตีจ้องมองนางเขม็งนิ่งต้องกล่าวอย่างขวยเขินเอียงอาย ตีตีเห็นว่าข้าเจ้ากล่าวถูกต้องหรือไม่ เนียมอซ้อข่มสติแล้วกล่าวถูกที่สุดไม่ผิดแม้แต่น้อยนงครานผีเสื้อมรกตเห็นเนียมอซ้อท่าทีเลื่อนลอยคล้ายจิตใจไม่อยู่กับตัวต้องกล่าวอย่างแง่งอนข้าพเจ้ากล่าวว่ากระไรบ้างหรือเนียมอซ้องงานมูบรำพึงในใจ ผิดท่าแล้วนางที่แท้กล่าวกระไรหรือจากนั้นบังเกิดปฏิภาณวูบกล่าวอย่างยิ้มแย้มรอสักครู่ค่อยบอกต่อท่าน พางโอบอุ้มร่างนางขึ้นพุ่งปราดไปเบื้องหน้า นงครานผีเสื้อมรกตขยับดิ้นรนทุบหมัดน้อยๆลงบนหัวไหล่เนียมอซ้อกล่าวแง่งอนผู้ใดต้องการให้ท่านโอบอุ้มผู้อื่นเดินได้แล้วเนียมอซ้อชะงักท่วงท่าวางร่างอีเจเจลงกล่าวยิ้มแย้มแจ่มใส หลังจากรับประทานเม็ดบัวชาติพันปีย่อมเดินได้แล้ว นงครานผีเสื้อมรกตแค่นเสียงเดอเฮอเชิดปากน้อยๆกล่าวว่า ท่านช่างเลวยิ่งพลางเงยหน้าขึ้นแต่แล้วบังเกิดความตื่นตระหนกพุ่งว่า ตีตียอดเขายังสูงปานนี้พวกเราต้องรีบขึ้นไป เนียมซอพอเห็นเช่นนั้นสร้างความร้อนรุ่นใจกล่าวว่า เจเจโปรดทุ่มเทตัวเบาอย่างเต็มที่ข้าพเจ้าคาดคิดว่าสามารถขึ้นเขาก่อนยามเที่ยง ดังนั้นทั้งสองลอยตัวขึ้นสู่ยอดเขาโดยพร้อมเพรียง ตลอดรายทางผ่านดินแดนหวาดเสียวเปี่ยมอันตรายมิน้อย มาดแม้ทั้งสองมีวิชาตัวเบาเลิศล้ำยังต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วยามจึงขึ้นถึงยอดเขายามนี้อาทิตย์ลอยเด่นอยู่เหนือศีรษะแสงแดดยิ่งแผดจ้ากว่าเดิมยอดสูงสุดของใต้ซอสัวเป็นหิมะน้ำแข็งทั้งแถบแสงสีเงินแสบเคืองในตาทวิบาทจตุบาทไร้ร่องรอย เหลียวมองขุนเขารอบข้างย่นย่อเตี้ยลงดุจเนินหิมะเบื้องล่างเป็นประกายสีเงินขาวสล่างสุดสายตาเนียมมาซ้อพันกลุ่มมือนงคราญผีเสื้อมรกตคิ้วปราดไปยังโขดน้ำแข็งลักษณะประหลาดหลายสิบก้อน ผึ้งสาวเท้าก้าวเดินพันหยุดยั้งชะงักคล้ายนึกได้อันใดเมื่อหน้ามาเพ่งมองดวงหน้านงคราญผีเสื้อมรกตโดยมิกลับพริบ นงคราญผีเสื้อมรกตกลางสงสัยใจ ตีตีไฉนไม่เดินทางสืบต่อหรือเนียมมาซ้อกล่าวคลางแคลง เจ้เจ้สายตาของท่านไฉนคุ้นเคยกับแสงสะท้อนของหิมะอย่างกระทันหันหรือ นงคราญผีเสื้อมรกตก็ฉุกใจคิดเหลียวหน้ามองพื้นหิมะที่ปรากฏแสงสะท้อนเจิดจ้าที่สุด กลับไม่มีอาการแสบเคืองแม้แต่น้อยสร้างความลิงโลดแทบคุ้มคลั่งโพร่งว่าตีตีข้าพเจ้าสามารถจ้องมองแสงหิมะอันเจิดจ้าแล้ว เนียมอซ้อกล่าวอย่างปิติยินดี นี่อาจบางทีเป็นประสิทธิภาพของเม็ดบัวชาติพันปี ทั้งสองพอนึกได้เช่นนั้นหันมาสบตาแย้มยิ้มแก่กัน ยามนั้นในโขดน้ำแข็งลักษณะประหลาดเบื้องหน้าบังเกิดเสียงอึงโอนเบาๆขึ้น เนียมอซ้อและนงคราญผีเสื้อมรกตล้วนใจหายว่า บนยอดเขาสุดสูงนี้บังเกิดเสียงอึงโอนจากที่ใดหรือ แหงนหน้ามองอาทิตย์เห็นใกล้บรรลุถึงยามเที่ยง อันเป็นกำหนดเวลาออกจากที่ฝึกปรือของผู้วิเศษหน้าบากแล้ว แต่จนบัดนี้ยังไม่ทราบว่าผาเมฆเย็นอยู่ที่ใด ทั้งสองร้อนรุ่มใจขึ้นมาโดยเฉพาะเนียมมาซอบังเกิดโทสะคุกรุ่น หนุ่มสาวทั้งสองขยับกายวูบโลดแล่นเข้าโขดน้ำแข็ง ภายในโขดน้ำแข็งอุณหภูมิลดต่ำหมอกเย็นแผ่ปกคลุมไม่อาจเห็นทิวทัศน์ที่อยู่ห่างเกินหนึ่งวาโขดน้ำแข็งราเกะเกลื่อนกาดตั้งตระหง่านเรียงรายล้วนมีความสูงหลายวาแสงอาทิตย์สาดทะลุม่านหมอกเข้ามาสะท้อนเป็นประกายแพรวพรายหลากสี นงครานผีเสื้อมรกตกล่าวเบาๆตีตีละแวกนี้อาจเป็นถ้ำเมฆเย็น เนียมมอซอเพียงคงกศีรษะรับเหลียวซ้ายแลขวามุ่งหวังว่าสามารถสอบพบที่ฝึกปรือของผู้วิเศษหน้าบากและตำแหน่งที่บังเกิดเสียงอึงอน นงครานผีเสื้อมรกตเห็นซ้อตีตีขมวดคิ้วเรียวงามสีหน้าเกร่งขรึมจริงจังทราบว่าเนียมมอซอมุ่งมั่นหมายล้างแค้นใจนางพลอยหนักอึ้งขึ้นมา ทั้งสองรุดหน้าอย่างเงียบงันคล้ายครุ่นคิดอันใดคล้ายมุ่งหวังว่าสามารถพบพานสิ่งใด นงครานผีเสื้อมรกตพันชะงักเท้าจุดร้างมือเนียมมอซอกล่าวว่า ตีตีข้าพเจ้าพบว่าโกศน้ำแข็งเหล่านี้แฝงเคล็ดความ ค่ายกลเช่นกันเนียมมอซอสำรวจหมองตลบหนึ่งโพธิสัตว์กล่าวว่าเป็นเช่นนั้นจริงข้าพเจ้าจะขึ้นไปชมดู พลางยืดกายขึ้นโผพึ่งขึ้นบนโขดน้ำแข็งค่อนข้างสูงตระหง่านก้อนหนึ่ง เงาร่างสีขาวถลันวูบนงคราญผีเสื้อมรกตทะยานติดตามขึ้นมา ครั้นเมื่อสำรวจตรวจตราดูล้วนแตกตื่นตระหนกพร้อมกับลอบนับถือเลื่อมใสสติปัญญาเลิศล้ำของผู้วิเศษหน้าบากค่ายกลโขดน้ำแข็งนี้กล่าวได้ว่าเป็นศูนย์รวมค่ายคูประตูกลประดามีจากหนึ่งธาตุสองลักษณะไตรปัญญาสี่สันฐานตลอดจนถึง8ทิศ9ปราสาทและอื่นๆ ค่ายกลนี้ก่อตั้งตามโขดน้ำแข็งตามธรรมชาติใช้แรงงานมนุษย์เพิ่มเติมแยกตำแหน่งแบ่งสัดส่วนอย่างเหมาะสมก่อเป็นค่ายกลหมุนเวียนไม่รู้จบค่ายหนึ่งทั้งสองทราบดีว่าหากคิดเข้าค่ายกลไม่ยากเย็นนักแต่หากแม้นตามทวารตำแหน่งต่างๆจัดกำลังซุ่มซ่อนคอยประทุษร้ายเกรงว่าไม่อาจบรรลุถึงใจกลางค่ายกลภายในเวลาครึ่งชั่วยามเนียมอซ้อหน้าซีดขาววางคิ้วเปี่ยมแววอำมหิตสองตาสาดประกายดุจสายฟ้าจนวูบวาบวาววับ นงกรานผีเสื้อมรกตทราบว่าตอนนี้จึงเป็นเวลากระตุ้นหนุนและปลอบประโลมซ้อตีตียามนั้นเบียดกายเข้าใกล้เนียมมาซ้อชี้มือมายังค่ายกลโขดน้ำแข็งกล่าวว่า ตีตีเบื้องล่างของพวกเราเป็นตำแหน่งเคียงพวกเราเปลี่ยนเข้าทางตำแหน่งเงิน ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านปราสาทโคก เหยียบย่ำประตูคุณตัดไตปัญญาอ้อมสองลักษณะจะบรรลุถึงหนึ่งธาตุอันเป็นศูนย์กลางค่ายกล เบื่อหน้ามาถามเสียงนุ่มนวลตีตีเห็นเป็นอย่างไรหรือเนียมาซอตอนนี้จิตใจสับสนว้าวุ่นอีเจเจกล่าวกระไหลก็เป็นเช่นนั้นดังนั้นผู้ศีรษะกล่าวว่า พวกเราจะเข้าตามตำแหน่งที่เจเจบ่งบอกตอนนี้มีเวลาไม่มากนักเข้าค่ายกลยิ่งเร็วยิ่งประเสริฐ พลางฉุดลากอีเจเจพิ้วกายลงไปผ่านประตูเคียงเข้าตำแหน่งเงิน โลดแล่นสู่ปราสาทโคก นงกรานผีเสื้อมรกตทราบว่าซอตีตีร้อนรุ่มใคร่ล้างแค้นปรารถนาใคร่สืบสอผู้เศษหน้าบากจนพบ ในภาวะการเช่นนี้จิตใจย่อมต้องสับสนวุ่นวาย ดังนั้นนางเฝ้าชี้แนะอย่างนุ่มนวล ปลอบประโลมด้วยความรักอันลึกซึ้งเนียมซอนอกจากสำนึกตื้นต่ออีเจเจอย่างจริงใจยังนับถือเลื่อมใสภูมิปัญญาของนางทั้งสองโลดแล่นตะเบิงพุ่งตรงพลิ้วขวางลดซ้ายเลี้ยวขวา ชั่วครู่ให้หลังมาถึงตำแหน่งเทียนฟ้าของค่ายกลไตรปัญญา นงครานผีเสื้อมรกตแตกฉานเชี่ยวชาญค่ายกลไตรปัญญาที่สุด ฉุดลากเนียมซออ้อมตำแหน่งนั่งมนุษย์ทะลวงตำแหน่งตีดิน ย่างเข้าเขตค่ายกลสองลักษณะ ทันใดเนียมซอตวาก้องโถมทะลวงเข้าประตูตายของค่ายกลสองลักษณะดุจสายฟ้านงครานผีเสื้อมรกตหน้าแปรเปลี่ยนไปยื่นมือตะปบปราดกลับไม่อาจไขว่คว้าถูกต้องกรีดร้องว่าตีตีกลับมา กระแสเสียงเปลี่ยนความร้อนรุ่มกังวลและแตกตื่นพรั่นพรึงเนียมซอสถานใจวูบสลัดแขนเสื้อข้างขวาหมุนคว้างกลับมา นงคราญผีเสื้อมรกตถูกพฤติการตะลุยลุก เปป่าวุ่นวายของซ้อตีตีสร้างความแตกตื่นจนขวัญสะท้าน ยื่นมือโอบกอดเนียมอซ้อไว้ ซุกศีรษะกับแผ่นอก ฝ่ายตรงข้าม ตื่นเต้นตึงเครียดจนไม่อาจกล่าววาจาใดได้ เนียมอซ้อบังเกิดความเสียใจขึ้นวูบ ยกมือลูบคลำผมเผ้านุ่มสลวยของอีเจเจเบาๆ สามารถได้ยินหัวใจนางเต้นระทึกอย่างรุนแรงนงคราญผีเสื้อมรกตข่มสติแล้วกล่าว ตีตีสายตาท่านดีกว่าข้าเจ้าหรือพบเห็นอันใด เนียมอซ้อกล่าวขุ่นเคือง ข้าเจ้าเห็นเงาร่างสายหนึ่งเคลื่อนไหวผ่านไป นงคราญผีเสื้อมรกตพลันเงยหน้าขึ้นโพล่งว่า ไฉนไม่ใช้กระบี่บินปลิดชีวิตมันหรือเนียมอซ้อเลิกคิ้วกล่าวอย่างอาฆาตมาตร้ายข้าพเจ้าต้องการประหารมันกับมือ นงคราญผีเสื้อมรกตคลายมือจากการโอบกอดถามว่าท่านเห็นชัดตาว่าผู้คนผู้นั้นเป็นปีศาจเฒ่าหน้าบากหรือ เนียมอซ้อลังเลเล็กน้อยไม่ตอบคำในบัดดลเนื่องเพราะตนเพียงเห็นเงาสายหนึ่งผู้ผ่านโขดน้ำแข็งเบื้องหน้าแปลปราบคราเดียวก็หายวับ แต่เนียมอซ้อมั่นใจว่าน่าเป็นคนผู้หนึ่งมิหนำซ้ำเป็นคนมีฝีมือสูงเยี่ยมยิ่งจึงกล่าว ข้าเจ้าไม่ทันเห็นชัดตาคนผู้นั้นก็เข้าสู่ประตูตายของค่ายกลสองลักษณะแล้ว นงครามผีเสื้อมรกตขมวดคิ้วเรียวงามจากนั้นกล่าวราวนึกได้ ตีตีหรือเป็นปีศาจเฒ่าหน้าบากดำเนินแผนหลอกล่อพวกเราเข้าไป เนียมอซอสะท้านใจวูบกล่าวว่าอาจเป็นไปได้เพิ่งขาดคำเสียงอื่นอ่อนเบาๆนั้นดังขึ้นอีกคราครั้งนี้ทั้งสองจำแนกออกว่าซุ้มเสียงดังจากใต้โขดน้ำแข็งเนียมอซอและนงครานผีเสื้อมรกตล้วนใจเขม็งตึงเครียดขึ้นขบคิดไม่เข้าใจว่าบนยอดเขาสุดสูงของใต้ซอสัวไฉนบังเกิดซุ้มเสียงประหลาดพิกลเช่นนี้ เนียมอซอพลันตัดใจกล่าวว่าเจเจอย่าได้เสียแสสนใจมากความพวกเราเข้าค่ายกลไปเสาะหาคนผู้นั้นก่อน นงคราผีเสื้อมรกตทัดทานว่าไม่พวกเราสมควรเข้าทางประตูเป็นจะได้เข้าออกอย่างง่ายดาย ดังนั้นทั้งสองอ้อมปราดไปทางขวาผ่านโขดน้ำแข็ง สี่ลูกค่อยเข้าสู่ค่ายกลสองลักษณะ พลันแว่วเสียงชายเสื้อปะทะลมอย่างเร่งร้อนดังจากภายในค่ายกลสองลักษณะ จากนั้นเป็นเสียงกวัดแกว่งอาวุธขนาดหนักประเภทไม้เท้ากระบองบังเกิดเสียงดังคลืนครั่น เสียงโครมโครมดังตามติดมา เป็นการใช้อาวุธขนาดหนักกระแทกกระทั้นโขดน้ำแข็งเนียมมาซ้อและนงครานผีเสื้อมรกตล้วนครุ่นคิดอย่างตื่นเต้นตระหนก ผู้ที่หลงพลัดเข้าประตูตายของค่ายกลสองลักษณะที่แท้เป็นใคร ไฉนขึ้นสู่ยอดสูงสุดของใต้ซ้อสัวในวันนี้ด้วย เป็นยอดคนที่มาปลิดบัวหิมะหรือเป็นผู้มารังควานล้างแค้นผู้วิเศษหน้าบาก หรือว่าเป็นคนล่อลวงพวกตนเข้าประตูตายจงใจสร้างสถานการณ์ขึ้นในค่ายกล ขณะหมกมุ่นครุ่นคิด เสียงกลืนกลั่นโครมครามยังดังออกจากในประตูตายของพยุหะสองลักษณะตลอดเวลา นงคราญผีเสื้อมรกตสันนิษฐานแยกแยะอย่างละเอียดจึงสันนิษฐานเบาๆว่า ตีตีคนผู้นั้นถูกกักอยู่ในค่ายกลสองลักษณะแสดงว่าไม่ใช่ปีศาจเฒ่าหน้าบาก เนียมาซอตอนนี้ร้อนรุ่มสุดทนรอมิรอรับฟังจบความตัดบทว่า อย่างนั้นพวกเรารีบไปสอหาปีศาจเฒ่าหน้าบากเถอะ พลางโลดแล่นตะบึงสู่ค่ายกลหนึ่งธาตุอันเป็นศูนย์กลางค่ายกลโขดน้ำแข็ง ภายในค่ายกลหนึ่งธาตุยิ่งอบอวลด้วยเมฆหมอก โขดน้ำแข็งรอบข้างแทบงอกเงยด้วยบัวหิมะต้นหนึ่ง บัวหิมะบ้างเป็นสีแดงสดบ้างเป็นสีชมพู บางต้นเป็นสีขาวเลือนราง บางต้นเป็นสีขาวโพลงคาดว่าวันเวลาที่งอกเงยผิดแผกกัน เนียมอซอกระทั่งเหลือบแลยังไม่จำเลืองแลของวิเศษธรรมชาติเหล่านี้ เพียงสำรวจมองโขดน้ำแข็งทุกต้น มุ่งหวังว่าสามารถพบผ่านที่ฝึกปรือของผู้วิเศษหน้าบาก แต่แล้วประสบความผิดหวังโขดหินทุกต้นหามีถ้ำโพรงใดไม่มีที่น่าระแวงสงสัย แม้แต่น้อย นงครานผีเสื้อมรกตที่ติดตามมาเห็นสีหน้าเนียมม่อซ้อเปลี่ยนความผิดหวังต้องมาเกิดความลำบากยากใจ ปลอบประโลมเสียงนุ่มนวลตีตีไม่ต้องร้อนรุ่มใจปีศาจเฒ่าหน้าบากก่อกลิ้งมากเล่ค่ายกลนี้เมื่อไม่มีคนคอยพิทักษ์คุ้มครองมัน คาดว่าที่ฝึกปรือฝีมือของมันคงเร้นลับยิ่ง สำรวจมองสภาพภายในค่ายกลตลบหนึ่ง แล้วเอ่ยสืบต่อ พวกเราเข้าไปตรวจค้นดูเถอะ ทั้งสองจึงตรวจค้นโขดน้ำแข็งทุกต้นอย่างละเอียด แต่นอกจากนงคราญผีเสื้อมรกตปิดบัวหิมะมาสองต้น ทั้งสองยังไม่พบผ่านอันใด ยามนั้นเสียงอึงอ่นดังจากภายในค่ายกลสองลักษณะกรา เนียมังซอบังเกิดปฏิภาณวูบกล่าวอย่างร้อนรุ่ม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงแล้วปีศาจเฒ่าหน้าบาก อาจอยู่ในค่ายกลสองลักษณะรีบไปกันเถอะพลางกระโดดออกจากค่ายกลหนึ่งท่าก่อน ทั้งสองเร่งรุดตะบึงชั่วพริบตาย้อนกลับเข้าค่ายกลสองลักษณะ เสียงอึงอ่นยังดังไม่ขาดหู นงคราญผีเสื้อมรกตสดับฟังแล้วกล่าว ตีตีซุ้มเสียงดังจากภายในค่ายกลประตูตาย เนียมาซอเพียงคิดสืบสอบผู้วิเศษหน้าบากจนพบ ไหนเลยแยแสสนใจว่าเป็นประตูเป็นหรือตาย กล่าวอย่างดื้อรั้น เข้าไปชมดูแล้วค่อยว่ากล่าวกัน จบคำถลันวูบเข้าค่ายกลประตูตาย นงคราญผีเสื้อมรกตกิ่งเกรงซ้อตีตีเพียงพล้ำเสียทีรีบพลิ้วตามติดเข้าไป ทั้งสองพอเข้าสู่ค่ายกลประตูตาย เสียงอื่นโอนประหลาดพิกลนั้น พันชะงักขาดหาย นงคราญผีเสื้อมรกตตามติดอยู่ด้านหลังเนียมม่อซ้อมุ่งตรงเข้าสู่ส่วนลึกของค่ายกล และเห็นโขดน้ำแข็งซ้ายขวามีร่องรอยของการถูกอาวุธหนักอึ้งประเภทกระบองเหล็กกระแทกกระทั้นเป็นริ้วรอย บนพื้นกองสุมเศษน้ำแข็งเป็นหย่อมๆ ยามนั้นกวาดตามองพื้นดินโดยไร้เจตนาแวบหนึ่ง พลันใจหายวาบกล่าวเบาๆ ตีตีท่านดูรอยเท้าเหล่านี้เป็นของอิสตรี เนียมมอซอจับตาสังเกตโขดน้ำแข็งที่ถูกกระแทกทำลายแต่แรก รอบคลางแคลงสงสัยว่าผู้ถูกกักอยู่ในค่ายกลประตูตายไฉนอันตรธานไป เพียงแต่เนียมมอซอไม่ได้สังเกตสนใจรอยเท้าบนพื้นหิมะ พอฟังเหลียวหน้ามองเห็นรอยเท้าทั้งเล็กทั้งตื้นแสดงว่าเป็นของอิสตรีจริงๆ แต่ทว่าอิสตรีนี้เล่าไฉนปาสนาการไป เนียมมอซอกล่าวอย่างสงสัยใจ เจเจอิสตรีที่ถูกกักอยู่ในค่ายกลเล่านงกรานผีเสื้อมรกตก็รู้สึกตื่นเต้นสงสัยกล่าวว่า ประหลาดแท้เพียงชั่วพริบตาก็หายสาบสูญไป หยุดเล็กน้อยคล้ายนึกได้อันใดถามโพล่งว่าตีตีอิสตรีนั้นไฉนเข้าค่ายกลประตูตายทุบทำลายโขดน้ำแข็งอย่างวุ่นวายหรือภายในโขดน้ำแข็ง ปราณเห็นนิมมอซอเงี่ยหูสดับฟัง คล้ายได้ยินซุ้มเสียงผิดปกติใดดังนั้นกล้ามกลืนวาจาไว้ จริงดังคาดหมายเสียงอึงอนดังขึ้นอีกคราครั้งนี้ได้ยินอย่างชัดเจนว่า ดังจากใต้โขดน้ำแข็งเบื้องหน้าลูกที่สาม เนียมมอซอและนงครานผีเสื้อมรกตพลิ้วปราดไปเมื่อบรรลุถึงยิ่งมั่นใจว่าดังจากใต้โขดน้ำแข็งลูกนี้ดูท่าทีสตรีลึกลับนั้นพอกระแทกกระทั้นกระบองเหล็กกับโขดน้ำแข็งจึงมาเกิดเสียงอึงองประหลาดพิกลขึ้น ทั้งสองอ้อมโขดน้ำแข็งเงี่ยหูสดับฟังพร้อมกับตรวจตราดูอย่างละเอียดเนียมอซอพันชะงักเท้าหยุดยั้งที่หน้าโขดน้ำแข็งตะปุ่มตะป่ำแถบหนึ่งหากไม่สังเกตสนใจจะไม่พบว่ามีอันใดพิเศษพิสดารนงครานผีเสื้อมรกตผิวกายมาถามอย่างร้อนรุ่มตีตีพบเห็นอันใดหรือเนียมอซอไม่ตอบคำยื่นมือผลักดันโขดน้ำแข็งนั้นโดยแรง เรื่องพิสดารพลันอุบัติแววเสียงครืดครืดดังขึ้นเนียมอซอและนงครานผีเสื้อมรกตสะท้านใจวูบถอยปราจากมาในเสียงครืดครืดโขดน้ำแข็งค่อยๆเผยออกเป็นช่องเลื่อนยุบเข้าไปปรากฏเป็นถ้ำสี่เหลี่ยมแห่งหนึ่ง เนียมอซอและนงครานผีเสื้อมรกตสาวเท้าถึงปากถ้ำพบว่าภายในถ้ำมืดมิดสนิททำเลลาดเฉียงลงทุกระยะ2-3 วาล้วนมีรอยเท้ารอยหนึ่ง นงครานผีเสื้อมรกตหลังจากกลืนกินเม็ดบัวชาติพันปีสายตาคมกล้าขึ้นสามารถเห็นสภาพภายในถ้ำอย่างชัดเจนเช่นกัน เนียมอซอพอเห็นชัดตาจึงกล่าวเจเจพวกเราเข้าไปชมดูนงครานผีเสื้อมรกตโคศิสะทั้งสองทยอยโลดแล่นเข้าถ้ำพลิ้วเฉียงเฉียงลงตามทำเลภายในชั่วพริบตาเลี้ยวลงที่หน้าประตูศิลาบานหนึ่งเห็นบนประตูศิลาสลักอักษรสามตัว แนหุ้นตังถ้ำเมฆเย็น เนียมอซอเลือดลมพุ่งพล่านระอุ สองตาสาดประกายโชติช่วงดุจสายฟ้า ถ้ำเมฆเย็นซึ่งเป็นที่พำนักของผู้เสนหน้าบากกลับอยู่ในถ้ำลับแห่งนี้เอง เนียมมอซอเกรงกำลังใส่สองแขน ท่าฝ่ามือกับร่องประตูศิลา แผ่พุ่งพลังออก แววเสียงดังฉับ กลอนศิลาหลังประตูตกลงบนพื้น จากนั้นแตกสลายเป็นสะเก็ดชิ้นเล็กชิ้นน้อย เนียมมอซอผลักไสโดยแรง ประตูศิลาพันเปิดอ้า ปรากฏพลังความเย็น ขุมหนึ่งแผ่ทะลักออกมา นงคราญผีเสื้อมรกตที่ยืนหยัดอยู่ด้านหลังเนียมมอซอต้องสีวกายหนาวเหน็บ รีบล้วงกลีบบัวหิมะกลีบหนึ่งอมไว้ในปาก ความหนาวเย็นค่อยลดทอนลง ภายในถ้ำเมฆเย็น มืดมิดจนยื่นมือไม่เห็นนิ้วทั้งห้า ลมเย็นกระโชกกระหน่ำบรรยากาศเยียบน่าสะพรึงกลัว เนียมมอซอและนงกรานผีเสื้อมรกตเดินเคียงบ่าเคียงไหลรุดหน้าอย่างแช่มช้า รอบตื่นเต้นสงสัยต่อที่มาของลมเยียบนี้ ทันใดส่วนของถ้ำบังเกิดเสียงตวาดดังว่า เป็นผู้ใดหรือ เสียงตวาดเข้มแข็งแกร่งกร้าวกังวานเปี่ยมพลัง โหมหอบออกจากภายในถ้ำมา เนียมอซอรีบถลันวูบมาบดบังขวางหน้าอีเจเจ เกรงกำลังใส่สองแขน กวาดตาสำรวจมอง ยามนั้นปากทางเข้าถ้ำเมฆเย็นบังเกิดเสียงแผดหัวร่ออย่างคุ้มข้างของอิสตรีซุ้มเสียงชราภาพเสียงหนึ่งดังว่า ฉัวอิดห่วงวันนี้เรารุดมาปิดชีวิตสุนัขของท่านแล้ว